อยากอายได้บัดเลยฮะ เอาเหตุงานซอยแม่มัน เอา อันนี้จะคุยอะไรกันดี ฝึกเป็นผู้ให้ดีกว่าเนาะ เพราะทั้งสองคนนี่ ฝึกเป็นผู้ให้จนเคยชิน เอาจริงๆนะมัน เชื้อมันได้กันก็เลยได้มานั่งประกบกันเนี่ย อย่างพี่คมเนี่ยก็ฝึกเป็นผู้ให้มาโดยตลอดจนไม่ต้องฝึกแล้วการให้ของพี่คม
เป็นนิสัยใช่ไหมคะ
เป็นนิสัยเป็นสันดานแล้วไม่ใช่นิสัยแล้ว นะอย่างคุณรัชดาพรอย่างเงี้ยก็ฝึกเป็นผู้ให้มาโดยตลอดจนไม่ต้องฝึกแล้ว จนกลายเป็นสันดานเข้าสายเลือดแล้วพี่คมกับคุณรัชดาพรเลยนะ เห็นไหม ให้ วัตถุสิ่งของ แล้วก็ให้โอกาส ให้อภัยเนี่ยมันให้ในตัวของมันแต่เริ่มแรกเลยก็ต้องฝึกให้วัตถุไปก่อน ฝึกแบบหยาบๆไปก่อน ทำไปทำมาแล้วมันจะชินเอง
ใจมันจะค่อยๆเปลี่ยนเองเงี้ยแหละคะครูบา
ใช่เดี๋ยวมันจะค่อยเปลี่ยนเองถ้าของหยาบๆเราให้คนอื่นไม่ได้เนี่ยของละเอียดให้ไม่ได้แน่นอน แม้แต่วัตถุสิ่งของหยาบๆเอามึงกินแล้วบ่นี่
กินแล้วค่ะ
มึงจะกูกินอีกทีดีบัดเนี่ย
เอาประเทศเลยติ
เอากินก็ได้สัน
เอา นึกว่าเฮ็ดอีหลี
ถ้าของหยาบๆแบบวัตถุพวกนี้ให้คนอื่นไม่ได้อย่างอื่นอย่าไปหวัง ให้ความรู้สึกคนอื่นไม่ได้ดอกให้ได้อยู่แต่ให้แบบ ตรงกันข้ามกับความดี นะ ให้อภัยตัวเองไม่ได้ก็ให้อภัยคนอื่นไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าให้คนอื่นให้อภัยคนอื่นไม่ได้ตัวเองก็เป็นทุกข์ ถ้าให้อภัยคนอื่นได้ใจเราก็มีสุข ให้โอกาสอย่างเงี้ยอย่างพี่คมก็ให้โอกาสได้หลายคนเนาะ ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยยัง
มันเป็นการให้โอกาสตัวเองไปในตัวไงคะครูบา
เป็นการให้โอกาสตัวเองไปในตัวอย่าง คุณรัชดาพรอย่างเงี้ยก็ให้โอกาส ลูกน้อง ได้มีอาชีพได้มีงานทำอย่างเงี้ยให้อาชีพแล้วก็ให้โอกาสเขาด้วย เหมือนให้เงินให้ทองเข้าไปในตัว เห็นไหมล่ะลูกน้องมันไม่รู้กี่คน โอ้ยลูกน้อง เธอไม่รู้กี่คนหลงเมื่อกี้ยังบอกว่าคุณรัชดาพรอยู่ <laughs> สันดานเก่ากำเริบอีกแล้ว ฮะ
เรียกตามปกติก็ได้ค่ะ
เอาปกติดีกว่าเนาะกูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
คือการให้การเสียสละเนี่ยมันเป็น สิ่งที่สำคัญของมนุษย์หรือของโลกเลยที่เราเห็นมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะสอน ในการให้ในการทานในการจาคะในการเสียสละ ทีนี้จะถามครูบานิดนึงว่า ทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ย ในการให้หรือในการทานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เขาจะหวังผลไง น้อยที่จะทานโดยไม่หวังผล ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็หวังผลว่า ทานแล้วจะได้รับผลในการทานนั้น ทีนี้ก็เลยถามว่า บางทีมันผลของทานเนี่ย มันส่งผล ยากหรือมันนานหรือในบทสวดที่ผมเคย ได้ยินมาตั้งแต่เล็กอ่ะทานที่ท่านให้แล้ว ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ฉันนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมอยากให้ครูบาอธิบายนิดนึงว่ามันสำเร็จแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว คือสำเร็จแก่เราผู้ล่วงลับไปแล้วหรือสำเร็จแก่ ผู้ที่ล่วงลับที่ไม่ใช่เราอันนี้มันหมายความว่าอย่างไร
คือความหมายมันมีนัยยะอยู่คำว่าสำเร็จแก่ผู้ล่วงลับไปแล้วคือเราได้ทานอัตตาตัวตน ทานความตนีออก อันนั้นคือผู้ล่วงลับที่กล่าวถึง นะคือความตนีของเราไม่ได้ล่วงลับไปแล้วเมื่อเราได้ทานออกไปนะ ต่อไปรู้สึกตนีก็มาทานออกนะภพชาติตอนนี้ก็ล่วงลับออกไป คนคนนั้นมันได้ตายจากใจเราออกไปทีละเล็กทีละน้อย
เหมือนเราคนเก่า
คล้ายๆกับว่าอุทิศให้กับตัวเองในตัวของมันเอง แต่สำหรับคนที่ล่วงลับ อย่างบรรพบุรุษของพวกเราอย่างนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นแล้วให้เราทำตอนที่เรามีชีวิตอยู่ อย่างพ่อแม่เราอยู่เนี่ย ต้องอนุเคราะห์ท่านตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจ นะพอตายไปแล้วก็จะไปทำบุญอุทิศอย่างนี้มันไม่แน่นอนตรงนั้น ให้มันเห็น ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยหยิบยื่นให้กับมืออย่างเงี้ยมันสบายใจแล้วไม่ต้องไปผ่านใครทั้งนั้นน่ะ
เห็นต่อหน้าว่าได้รับจริงๆชัวร์ๆนะคะ
ได้รับทั้งเราแล้วก็ได้รับทั้ง พ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องเราอย่างนี้สบายใจแล้วไปถามพระองค์ไหนก็ตอบไม่ได้ยกเว้นพระพุทธเจ้าเนาะ ว่ามันถึงหรือไม่ถึง นะที่จริงแล้วเนี่ยการทำบุญอุทิศเนี่ยเป็นการอุทิศให้กับตัวเอง แต่ ที่ครูบาอาจารย์ไม่ห้ามท่านก็บอกว่าภพภูมิที่รับได้คือภพภูมิของเปรตหรือบางคนครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าถึงแล้วถึงแล้ว เพื่ออะไรเพื่อให้เราสบายใจ นะ เพื่อให้เราสบายใจในการทำบุญอุทิศ ที่จริงแล้วคนอุทิศเองนั่นแหละได้รับเอง คือได้ทำความดีมันถึงใจในตอนนั้นแล้ว นะส่วนจะไปถามว่าถึงหรือไม่ถึงมันก็ตอบยากเหมือนกัน แต่ฐานะที่รับบุญอุทิศได้คือเปรตที่อยู่ภายในใจเรา เริ่มแรกเลยคือตรงนั้นท่านถึงสอนให้เราทานเป็นเบื้องต้น ทานศีลภาวนาเนี่ย เหมือนพีระมิดเนี่ย พีระมิดเนี่ย ฐานต้องแน่นก่อนคือถ้าเราจะไปภาวนาเลยเนี่ยมันยากมาก ถ้าเราไม่รู้จักสร้างฐานให้มันแน่นคือผลทานเนี่ยท่ามกลางก็คือเรื่องของศีล ศีลคือศีลภายนอกนี่แหละ ไปก่อน ส่วนเรื่องของยอดพีระมิดมันหาคนที่จะไปยืนได้ยากมากเพราะมันแคบมันแหลม นะ คนที่จะสร้างพีระมิดได้สำเร็จต้องเป็นคนที่พร้อมหมด ทานศีลภาวนาสามอย่างนี้ต้องพร้อม ฐานก็ต้องมีท่ามกลางก็ต้องมีที่สุดก็ต้องมีคือปัญญา พอเข้าใจเนาะ
อย่างการฝึกเป็นผู้ให้นี่คือการปฏิบัติธรรมเลยถ้าว่าอย่างนั้น
มันก็เป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเหมือนกันคือมันได้ขัดใจตัวเอง ขัดจนกว่ามันจะเคยชินนะ เวลามึงให้คนอื่นเนี่ยมึงรู้สึกเป็นยังไง
เมื่อก่อนขัดใจขัดแย้งมันจะมีตัวเข้ามาพูดอีก
ขนลุกขนพองไหมใหม่ๆนะ
พูดแบบว่าเอ้ยเพิ่งทำไปนะอะไรเงี้ยทำอีกแล้วเหรอ
ใหม่ๆเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยมันต้องขัดใจตัวเองก่อนเพราะทานไปทานมาแล้วฌานมันจะเกิดขึ้นคือรู้สึกว่ามันเบา เมื่อมันเบาแล้ว คล้ายๆกับว่าเรารู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมาเลย นั่นเลยเรียกว่าฌานสอง ปีติสุขมันเกิดขึ้นฌานสองฌานสามมันก็เกิดขึ้น นะต่อไปก็กระเจิบขึ้นมาเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาขึ้นมา ก็ต้องฝึก ภาวนาคืออานาปานสติสมาธิเนี่ยคือ อานาปานสติสมาธิจะรวบมาหมดเลยทั้ง ทานศีลภาวนา นะ ตอนนี้ได้ทานอะไรบ้างนะทานอารมณ์ เมื่อภาวนาเป็นแล้วมันตนีไม่เป็นหรอก นะศีลมันก็จะพ่วงเอาในตัวของสมถะจะพ่วงเอาศีลไปด้วย เพราะเมื่อเรามีสติอยู่กับลมปั๊บนั่นได้ทั้งศีลแล้วก็สมาธิในตัวเห็นไหม ถ้าเราไม่คิดนั่นแหละศีลเกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ปรุงแต่ง ตัวปัญญาก็คือตัวอะไรตัววิปัสสนาที่มันเห็นความคิดเห็นกายเห็นจิตนั่นคือตัววิปัสสนาบัดนี้ เมื่อไม่ปรุงศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเลย ทั้งที่มันมีความคิดดีคิดชั่วอยู่ของมันเหมือนเดิม นะ มีอะไรอีกไหม
ครูบาทุยพูดชัดเจนมากค่ะ
ก็เลยไม่ต้องถามเลย
ใช่เพราะว่าจริง
ที่เหลือเราก็ต้องไปทำเอา เราอย่ามาเสียดายความคิดนะ คิดได้อยู่แต่เธออย่าปรุง ใช้ความคิดน่ะใช้ได้เพราะเราใช้ความคิดเนี่ยถ้าเราสติเรามีกำลังปั๊บพอจะเข้าไปปรุงปั๊บมันจะเห็นเลย แต่ถ้ายังไม่มีกำลังพอก็จะ ปรุงไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกตัวเฮ้ยกูกำลังปรุงแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะดึงกลับมาคิด แต่ไม่ได้ปรุง
ยังไงคะดึงกลับมาคิด
อ้าวคิดเนี่ยอย่างเราจะทำงานเราต้องคิดใช่ไหมล่ะ แต่พอคิดไปสักพักหนึ่งถ้าสติไม่มีกำลังพอที่จะไปคิดได้อย่างเดียวโดยไม่ต้องปรุงมันก็จะไหลไปปรุงก่อน
มันจะออกนอกเรื่องนอกราว
มันจะออกนอกเรื่องทั้งที่เรื่องเดียวกัน มึงคิดเรื่องงานมึงอาจจะ แซ่ไปใส่อย่างอื่นน่ะนะ คือจึงคิดเรื่องนี้อยู่ปั๊บมึงคิดอยู่กับมึงเห็นงานอยู่กับคนคนนี้ปั๊บเนี่ยมึงคิดเรื่องงานก็จริงอยู่ คุยกันเรื่องงานก็จริงอยู่แต่มึงแซ่ไปใส่เรื่องอื่น มันสิแว่ออกนอกความคิดมันสิเริ่มปรุง ตัวคิดตั้งหากตัวปรุงตั้งหาก แต่ว่าถ้ามึงปรุงปั๊บความคิดกับมึงกับการปรุงแต่งกับมึงมันสิเป็นอันเดียวกันบัดนี้มันก็จะเป็นการปรุงแต่งมันก็จะเกิดขึ้นกรรมตัวนี้จะตกเป็นของมึง พอเข้าใจไหมทั้งที่มึงยังคิดอยู่ คิดเรื่องงานแท้ๆมึง สลอยไปใส่เรื่องอื่นผุดบัดนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ ใช้ได้เหมือนเดิมความคิดเนี่ยแต่ต้องใช้ ด้วยสติปัญญา นะพอมันจะปรุงปั๊บมันก็จะเห็น ถ้าสติมีกำลังมากพอนะพอจะปรุงปั๊บมันจะเห็น เห็นปั๊บเห็นปั๊บเห็นปั๊บอยู่มันก็ปรุงต่อไม่ได้มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ถ้าเห็นมันกลับเองใช่ไหมคะครูบา
มันจะกลับเอง นะแต่แรกๆต้องดึงก่อน คนที่ยังใหม่ต้องอาศัยเจตนาเพื่อดึงกลับก่อน พอดึงกลับบ่อยๆปั๊บมันจะมีกำลังขึ้นมาในตัว ต่อไปไม่ต้องดึงไม่ต้องใช้กำลังมากคือรู้ปั๊บมันจะดีดกลับดีดกลับดีดกลับนี่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติ นะ มีอะไรไหมพี่คม
ก็พูดเรื่องทานต่อ ทีนี้ อภัยทานเนี่ยหรือ การให้อภัยเนี่ยเราจะมีวิธียังไงที่ว่า คือ ที่มันให้มัน ได้ผลนะครับอภัยทานสมมติที่เขา ใช้หลักยังไงครับ
เริ่มต้นเลยก็คือการระลึก ใช้ความคิดก่อน นะ ใช้ความคิดเนี่ยระลึกไปเลยเราเกลียดคนไหน หน้าคนนั้นก็จะผุดขึ้นมาบ่อยๆพอผุดขึ้นมาปั๊บเอาความรู้สึกดีๆเนี่ยมอบให้เขาไปเลย ต่อไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเบาลง วิธีการให้อภัยที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปคิด มันให้อภัยตัวเองได้ด้วยให้อภัยคนอื่นได้ด้วย เพราะตอนนั้นมันไม่มีผิดมีถูกถึงแม้มันผิดมันถูกเรื่องของสังขารเท่านั้นเอง ก็ปล่อยมันคิดไป มึงจะคิดดีคิดชั่วเรื่องของมึงแล้วก็ดูมันเกิดดับเกิดดับอยู่เท่านั้นแหละตัวนี้แหละคือการให้อภัยที่สูงสุด นะให้อภัยแบบสูงสุดเลยคือไม่เข้าไปยุ่งกับอาการของจิต มันจะคิดเรื่องยังไงก็เรื่องของมันมันจะเกลียดใครเรื่องของมัน เพียงแต่เรารู้สึกเฉยๆกับความรู้สึกนึกคิดแต่มันไม่ปรุง นี่นะคนถึง คนทั่วไปจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะภาวนาแล้วทำไมกูยัง รู้สึกว่ากูยังเกลียด